สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็น จี้ลายเจ้ามังกรนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ เห็นไหมครับเหลือบสตาร์ขาวสวยงามนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ เห็นไหมครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็นทับทิมสตาร์ที่เนื้อสวยมากนะครับ เห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณชมนะครับ องค์นี้ใหญ่มากนะครับ น้ำหนัก 669.10 กะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เพราะทำหลักก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับ ก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกหนักไม่ต่ำกว่า 1,000 กะรัตขึ้นไปนะครับ ทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับ ถือว่าองค์นี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับ เรียนผู้ชมนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษด้วยนะครับ เห็นไหมครับเรียนผู้ชมชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่นะครับ ความพิเศษสุดตอนนี้คือเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมผมให้เชิญถูกๆนะครับตำหลักองค์นี้ผมขายกะรัตหนึ่งไม่ต่ำกว่า300 บาทงวดนี้ผมขายให้กะรัตไม่ถึง100 บาทนะครับ องค์นี้ผมขายราคานะครับ 65,000 บาทพอนะครับเพราะผมเห็นภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีนะครับ ผมถึงให้เชิญถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมนะครับ มีโอกาสนะครับ มาเชิญไปเสริมมีไม่มีคำว่าผิดหวัง แล้วผม จะบอกข้อสำคัญให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ทับทิมนะครับสตาร์เป็นราชาพลอยนะครับมันในตำราต่างๆทั่วโลกได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ไว้รวมทั้งประเทศไทยนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับ และข้อสำคัญนะครับ ทับทิมสตาร์องค์นี้ที่แกะเป็นเจ้ามังกรนี่นะครับ เป็นทับทิมสตาร์ที่ไม่ผ่านความร้อนจะ มีความพิเศษอีกอย่าง คือมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลนะครับ อานุภาพของพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลนะครับ หรือพลังขึ้นแม่เหล็กนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกนะครับ จะช่วยให้ระบบร่างกายร้อนเย็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับทับทิมนี่ครับสรรพคุณมหาศาลนะครับ เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอย แล้วแกะมาแกะเป็นลายเจ้ามังกรนะครับ สัญลักษณ์แห่งอำนาจ สัญลักษณ์แห่งดึงโชคดึงลาภสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ เอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ ไม่มาสิงสู่จิตใจผู้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ สนใจนะครับ จี้ลายเจ้ามังกรที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์นี้นะครับ เชิญไปเสริมมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ผมขายถูกๆนะครับ 65,000 บาทนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนบริษัทติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 091197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับ ฝั่งธนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ขายถูกๆนะครับ 65,000 บาทนะครับเห็นไหมครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ